ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิด ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวม ในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป พระสงฆ์จงบันดาลกระแสสัญญาณ การสวดประกาศรัตนปริตรในเวลานี้ ให้รับรู้ถึงแก่เทพจตุโลกบาลทั้งสี่ ยักษ์ ครุฑ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาค และเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมด จงมารวมกัน ณ ที่แห่งนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตร ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐได้บัญญัติไว้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงกระทำพระปริตรร่วมกันกับข้าพเจ้า เพื่อคุ้มครอง ป้องกัน รักษา พระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติ เทวดาทั้งหลายในแสนโกฏิจักรวาล ย่อมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตร เพื่อกำจัดภัยสามประการ อันเกิดจากโรคภัย อมนุษย์เบียดเบียน การดำรงชีพที่ฝืดเคือง พระปริตรนั้นคือรัตนปริตร อย่างหนึ่ง ในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้น ที่เสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระสักยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมในอันสิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรมประณีต สิ่งใดๆ ที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่า
เป็นธรรมสะอาด
พระทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่า ให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ แบ่งเป็นสี่คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้น ย่อมมีผลมาก ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระอรหันต์เหล่าใด มีใจตั้งมั่นดีแล้ว ในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความอาลัย พระอรหันต์เหล่านั้น ถึงพระอรหันต์ที่ควรถึง หยั่งเข้าสู่พระนิพพาน ดับกิเลสได้แล้ว เสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้ว ไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศ ฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่ พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่า
เป็นสัตบุรุษ
ผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม ฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระโสดาบันเหล่าใด รู้แจ้งอริยสัจสี่ ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถึงแม้พระโสดาบันเหล่านั้น จะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้า ก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปด ข้อนี้แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ความเห็นผิดในกาย สักกายทิฏฐิ ความสงสัยในพระนิพพาน วิจิกิจฉา ความถือผิดอย่างงมงาย สีลัพพตปรามาสอย่างใดอย่างหนึ่ง มีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้น ย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียว อนึ่ง พระโสดาบันเหล่านั้น เป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่กระทำอภิฏฐานหกแน่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้น ยังทำบาปกรรมทางกาย วาจา หรือใจอยู่บ้าง เพราะความพลาดพลั้ง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบัน ผู้เห็นพระนิพพานแล้ว ไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ความ
เป็น
สวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พุ่มไม้งามแสดงธรรมอันประเสริฐ เพื่อให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญา ฉันใด ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมนั้นเกิดภพใหม่ย่อมไม่มี พระอรหันต์เหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้น มีพืชสิ้นแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนดวงประทีปฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด สถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงรวมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงรวมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงรวมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์